นี่ครับพี่น้องมาฮอดจอดถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ พี่น้องใกล้กับเขาไปแวะเอาครับ ไปฮับเอาหลานชายอยู่บ้านแล้วก็ออกมาหน้านะครับ เพราะว่าพ่อกับแม่อยู่นานะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วจอดรถกึกกะอับทายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่ครับ พี่น้องมากับหลาน
สวัสดีครับ
นี่นะครับน้องฟิล์มนะครับ พี่น้องเพิ่นไปฝึกงานอยู่กรุงเทพกลับมาบ้านแล้วก็สิได้มาเรียนต่อมาซอยพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะมาซอยพ่อกับแม่เฮ็ดเวียกอยู่นานะครับวันนี้ก็สิไปฮอดแล้วใกล้ก็สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นาไกลเนาะไปเบิ่งบรรยากาศไปหาพ่อกับแม่ขี่รถผ่านมามาจอดเลยเถียงนามานี่ เห็นพ่อกับแม่นั่งอยู่หน้าเถียงนั่งอยู่หน้าเถียงอยู่พี่น้อง ไปพี่น้องเฮาเดี๋ยวไก่ดับรถก่อน ไปหาพ่อกับแม่ก่อนคิดฮอดไรไปกอดก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องบรรยากาศนะไปไปท้ายอย่างเนี้ยเออพาไปอยู่สิแหละพี่น้องบรรยากาศกันนะนี่พ่อสวัสดีครับแม่ครับมาฮอดแล้วพี่น้อง
โอ้
ฮอดเนาะ
ยเว้าหาว่าจบเศร้าบ่หัน
เว้าหาอยู่ติ
เว้าหากับแม่มันใดๆนี่ล่ะ
ถูกก็เบิ่งเสียอันนี้พอดีเลย
เว้าว่าหันว่าเอาคือนั่นลูกฮอดไปคือนั่นมาเถอะลูก
คิดฮอดหลายโอ้ย ก็สิได้มา คือได้ใส่เสียงามเถอะเสียมะนะติ
เอาก็ เสียมานะไปประชุมมาเนาะ
พากันกินข้าวไป
คนเบิ่งว่าซั่นบ่
กินแล้วเฮ็ดแล้วกินอยู่นั่นแหล้ว
ได้หยังกินพ่อเฮ็ดหยังกิน
เฮ็ดปลาไหลอ้อมปลาไหล
คือได้ใส่แว่นตาดิติแม่คือได้ใส่สูทงามไปใส่มาประชุมติ
ออกมาจากประชุมอำเภอ
โอ้ ประชุมพี่น้องยากหลาย
ยาก
ยากประชุม
แดดร้อนหลาย
เจ้าก็มา
มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องป๊าดฮ้อนหลายอยู่นะฮ้อนคักว่ามันสิลมเย็นสวยๆมันเถียงมันต่ำแม่พี่น้องเถียงมันต่ำแล้วบัดนี้ก็ลมมันบ่ทอเนาะแม่เนาะ
ร้อนก็ร้อน แดด
ลมมันบ่โทบ่ทางเนื้อสังกะสี
ลมมันบ่ทอมันต้องออกไปอยู่ข้างนอก
เอาผ้าบังอีกตัวหนึ่งมันจะ
ใครอยู่ซ้ำ
นั่นไข่แน่
บรรยากาศก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง
นี่มันก็
ตรงไห้ตรงนา
ซื้ออั่นข้าวมันไก่มาบัดนี้ไปแวะซักไปแวะอันนั้นล้างรถจนน้ำมดแดงขึ้นเจ้ามดแดงขึ้นเข่า
ก็บ่ล้างแล้วจังสั่ง
หาโดนหลายซื้อของหวานไม่พอน้ำจนว่าบ่แม่นเย็นเบิดแล้วติบ่
คันเจ้าของสิล้างรถก็
บ่แม่นเด้แม่มันสกปรกแฮงก็เลยล้างบัดนี้
จังว่าคันคิดว่าสิล้างจังสั่งเขาทีหลัง
ยะก็ขี่มาเรื่อยๆแหละก็เบิ่งเรื่อยๆเดะส่องเบิ่งร้านใดก็รถก็หลายก็บ่แวะก็เอ้าไปร้อนไปร้านหน้าแล้วก็ไปหลายสู่ร้านสู่ร้านแหมก็เลยตัดสินใจเอ้ามาฮอดบ้านโคกใกล้บ้านแล้วล่ะพอดีก็เลยถามว่าพ่ออันว่างบ่เพิ่นก็เลยว่าเอ้าอันคันต่อไปเลยลูกว่าซั่นนั่นล่ะก็เลยขึ้น
ของมันโคกของมันไก่ก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นไปล้างเลยบัดนี้ก็ล้างก็ล้างโดนโดนแล้วเฮ็ดผู้เดียว
เออเรายาก
เฮ็ดผู้เดียวก็เลยโดน
มันไก่
ซื้อเดี๋ยวเอาอันฟิล์มไปเอาข้าว ไป นี่พี่น้องไปเอากิน พิมพ์ เอาข้าว นี่ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศอยู่หน้าไก่ก็ได้ แตงโม ข้าวมันไก่ นี่อยู่ไฮ่อยู่นาจั่งซี้แหละพี่น้องไก่มักอยู่นำไร่นำนา ไป อยู่ไปเอาไป วางเอาถุงนั่นดิมันมีถุงหวานน่ะ
ถุงนี้
เนี่ยแหละถุงหนึ่งเหลียงถุงเซเว่น นั่นแหละ เอาไปนั่นไปเฮ็ดกิน แต่ขอบคุณแตงโมจากแม่อยู่ศรีสะเกษเมื่อคืนนี้เอามาฝากเอาให้ไว้ให้สาวลำดวนกินสาวลำดวนว่าเจ้ากลับบ้านน้ำรถเจ้ามากินบักแตงโมข้อยซื้อกินใหม่ดอกพะนะโอ้ยยังให้เอามา ยังให้เอามาหนักๆอยู่เนาะซั่นดอก
ดูอุ้ยมันแต่หวานแซ่บม่วงมัน
นี่แหละ
คันซื้อหน่วยใหญ่เลยก็กินเทื่อเดียว
หน่วยใหญ่อะไรก็ได้
ต้องหน่วยน้อยๆกินอันละ
ไม่เดี๋ยวกิน
ขอบคุณหลายๆ
เทื่อ
พี่น้องใกล้กัน เดี๋ยวไป เอา มาไล่ไปซื้อไผ่แม่ก่อนก็พอ ถือว่า เป็นเล็กๆน้อยๆที่ไก่ หามาได้ ก็สิไปซื้อไผ่พ่อกับแม่ให้กำลังใจ เนาะพี่น้องเนาะ สิน้อยสิหลายก็ดีเบิดมันเป็นกำลังใจ ที่หามาด้วยลำแข้งของเราเอง นี่ นี่ นี่อยากได้บ่นี่
โอ้อยากได้อยากได้
เอาฟิล์มชาไทยเนี่ย
ก็ไปกับใบแดงใบสีม่วงสิเพิ่นเริ่มน่ะ
เอาอยากไทย ไปพ่อไปนั่งข้างแม่
เอาพิมพ์เอาไปนั่งก่อนเดี๋ยวมา
ไปนั่งกิน
ตาก
มดแดง
ตั้งอยู่ท้ายคลิปอยู่
เออเดี๋ยวจังเฮ็ดนี่ก็ได้ดอก
บ่มันให้มันตาย
มาเพียเจ้ามานั่งพี่
เออมันออกแล้วพ่อไปนั่งข้างแม่
บ่ได้แป๊บเดียวตัว
โอ้เบิ่งอยู่ถุง โอ้ เขาแบบถุงสิกินมันก็ยังดอก
โอ้ย ป้ายกับอันนี้
หมดคักหมดแน่ไว้ละหมดอันนี้มาต่อกันอีก
นี่นะไปล้ำมากอะ เก็บหาเก็บสิบ อันดับแรกกะได้ขอกราบขอบพระคุณนะครับพวกนี้จาก พี่สาวจากเนเธอร์แลนด์นะครับพี่น้องกำลังใจพี่สาวจากเนเธอร์แลนด์ป้ายหลุดแล้วพี่น้องนะครับแล้วพวกนี้กะได้มาจากกำลังใจ จากไลฟ์สด กำลังใจจากไลฟ์สดที่ไกลไลมือนั้นนะครับไกขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับเพลง FC หลายๆแล้วก็พิเศษนะครับพี่สาวจาก เนเธอร์แลนด์นะครับที่ให้กำลังใจไกที่เฮ็ดให้ไกยิ้มได้แล้วก็มีความสุขให้พ่อกับแม่มีความสุข พี่น้องอดตาหลับครับตานอน หาเงินหาคำเนาะเพื่อนี่เพื่อครอบเพื่อครัว นะครับที่ไก่ไทยนี่พี่น้องไก่บ่ได้แบบว่าบ่ได้ อวดร่ำอวดรวยเด้พี่น้องคือ มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราหาได้ด้วยลำแข้งของเราโดยที่เราบ่ได้ไป แบบ บ่ได้ไปหาหลอกลวงหรือไปต้มตุ๋นคนอิหยังจั่งซี้เนาะแม่เนาะบ่แบบเราหาด้วยความ
แม่นกับพี่กับน้องหาคนความ
สุจริตของเราอะนะ
สุจริตความซื่อสัตย์ต่อพี่ต่อน้อง
ขอบคุณความรักความแพงที่ให้นี่ล่ะ
บริสุทธิ์เฮาหาแบบบริสุทธิ์
ให้แม่
คนนิยมชมชอบของคน
พ่อกับแม่ก็อยู่นำกันก็ใช้นำกันคือเก่าพี่น้องบ่มีพวงน้อยบ่แม่นว่าพวงใหญ่
ดีใจ
ให้กำลังใจ
บ่ได้ว่าพวกน้อยพวกใหญ่
ดีใจภูมิใจที่ลูกเต้ามาให้นะ มีใส่บ่ล่ะไว้ให้พ่อให้แม่แล้วจั่งซี้
เอ้ยมีแห้งเย็นเป็นสุขเด
ลังมาเทมา
อวยพรให้แหน่แม่อวยพรให้แหน่
้อพวก FC ทั้งหลายก็ทุกคนก็ได้
คนนิยมชมชอบ อยู่ดีมีแฮงเด
ความสุขความเจริญ้
อ คนลังมาเทมาคนนิยมชมชอบ FC ทั้งหลายก็ได้
บุตรเทวดาปกปักรักษาไปใส่มาใส่ก็ได้
ผู้ใดก็ว่าคู่ไก่คู่ไก่ก็นอนฟังเบิ่งลูกอยู่ดอก
คน FC หมู่นั้น
สาธุ นี่ล่ะ
ลังมา
ไก่ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้อง จากมื้อนั้นที่ กลับมาเนาะแม่ ก็ มีพวงมาลัยพวง แบงค์20พี่น้องก็สิเห็นพี่น้องติดตามไก่ก็สิเห็น ไก่ก็บ่เชื่อดอกว่าสิมีมื้อนี้สิมีคนรักแพง ให้มีคนคอยให้กำลังใจ ชีวิตหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้บางมื้อบาทเดียวก็บ่ได้ ยิ้มจนว่าเขียวแห้งแต่ก็สู้คือเก่าเพราะว่าด้วยใจรักด้วยใจมัก สู้มาเพื่อพ่อเพื่อแม่ บ่คิดว่า สิมีมื้อนี้พี่น้อง
มีต่อไปเรื่อยๆ
ห่าลางเที่ยก็ เมื่อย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 แสนเมื่อยพี่น้อง
แม่ก็สู้
เว้าแล้วมัน แค้นอยู่ในใจพี่น้องมัน
สู้คือเก่าสู้พ่อสู้แม่พ่อแม่ก็อยู่ไร่อยู่นานี่แหละ
สู้คักอีหลีไก่สู้ สู้ว่าพ่อ เพื่อพ่อกับแม่เพื่อหลานเพื่อครอบครัว บ่ได้ร้องบ่ได้รำแต่ว่า จักสิเว้าจั่งใดแล้วไก่ก็บ่รู้ว่าสิ ขอบคุณ แฟนกับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน และที่สำคัญที่ขาดบ่ได้ก็ไก่ก็ขอขอบพระคุณ บอสโจยมนินทร์ ซ้อนุชแม่สุภาพป๋าอำนาจ ทีมผู้บริหารทุกคนที่ให้ไก่มีมื้อนี้ถือว่าพลิกชีวิตไก่ขึ้นมาเลยก็ว่าได้พี่น้องแต่เพียงแต่ไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมา ให้ได้พ่อแม่ได้อยู่ได้กินแบบ ถือว่า อยู่ดีกินดีอยู่เนาะแม่เนาะ
อายุดีกินดีสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงก็ดีภูมิใจดีใจ
เว้ามาแล้วมันตื้นตันพี่น้องห่าลางเที่ยก็
ลูกเต้าได้มาส่ำใดก็พ่อแม่ก็ดีใจเบิด
นั่นล่ะพี่น้อง
ดีใจนำ FC
มันน้ำตาที่มันหงหน่วยออกมานี่คือแบบว่า มันเป็นความภาคภูมิใจ ที่หาได้ที่หามาให้พ่อให้แม่ได้ ครับ พ่อแม่ก็ มีคือสิมีความสุขเนาะแม่เนาะ
มีความสุข
พ่อ
มีความสุขลูกเต้ามาให้
แล้ว เห็นลูกเต้าหามาให้ก็บ่ได้ว่า
ทำใดก็ดีใจ
โดนเที่ย
น้อยว่าหลาย
เบิด
ก็ซั่วสิได้กลับมา
ภูมิใจลูกเต้า
ดีใจ
ครับ
ขออยู่ดีมีแรง
ขอให้พ่อให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่นำลูกนำเต้าไปโดนๆจั่งซี้ล่ะ ลูกก็โดนๆเที่ยจั่งสิได้กลับมาเยี่ยมมายาม
อยู่ไร่อยู่
งานก็หลาย บ่ลาก็บ่ได้มา ย้อนมีธุระหลายๆอย่าง หลายๆอย่างต้องมาเคลียร์ ต้องมา ก็จั่งได้กลับมาพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าไก่ได้มาแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ให้พ่อให้แม่อยู่ตลอด พี่น้อง มีหน่อยก็ได้ให้หน่อยเนาะแม่เนาะ มีหลายก็ให้หลาย
มีหลายก็ให้หลาย
ค่อยสู้กันไป
ไป
ฮักพ่อกับแม่ที่สุดนั่นล่ะ
ลูกฮักผู้ใดก็ฮักผู้นั้นแหล้ว มันไผไปฮัก
พ่อลูก
พ่อลูกเนาะ อะไรก็ได้
นอนเบิ่งซุมื้อซุมื้อ
เบิ่งซุมื้อ คิดทุกมื้อทุกวันนั่นล่ะ
ซุมื้อ
หาเพื่อลูกเพื่อเต้าคือกัน พ่ออยู่สู้อยู่นี่
สู้คักอีหลีพี่น้อง
บางมื้อสู้คักคือกันพ่อ
20 บาทก็บ่ได้อีหลี จนแข้วแห้ง แต่ว่าก็สู้
คันคือเก่า คันคุ้งอะไรเมื่อใดก็ได้
สู้คือเก่า
พวกเสียงบ่ดีนั่นละ
ย้อนเฮาบ่มีเสียงคือเก่า
คันบ่มีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องป้องปายก็
ทำดีไว้หลายมันก็มีสิ่งตอบแทน
ตามมาคือบ่โจแล้วว่าอันใดดีๆ หยังก็บ่สู้เฮาดีๆ
ความดี
ความดีเฮามันสิมีไปเรื่อยๆ
เจ้ามันบอก
เอามาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่กี้สี
อันใดก็
สีเขียวมาเป็นสีแดง
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณความฮักความแพงนะครับ พ่อกับแม่ก็เว้าบ่ค่อยเก่งดอก ไก่กับจักสิ มันเว้าบ่ออกพี่น้อง มันตื้นตันในใจ มันดีใจ มันดีใจ บ่คิดว่าพี่น้องสิฮักแพง สิเบิ่งแยงไก่แบบนี้นะครับพี่น้อง ไก่ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ครับพี่น้อง เอาจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดบ้าน มาฮอดจอดถึงบ้านแล้วอย่างปลอดภัยแล้วนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไก่ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ
จักนาที